มาพร้อมกับสินค้าครบเครื่อง เรื่องของใช้ภายในบ้าน จัดกันอย่างจุใจ 3 วัน ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 2 ธันวาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 4 ธันวาคมนี้ เท่านั้น แจกจริง ไม่ต้องลุ้น เพียงซื้อสินค้าครบ 300 บาท เลือกรับฟรีร่ม Limited Edition หรือกระบอกน้ำความจุ 2,000 มิลลิลิตร จาก Mr. DIY จัดเต็มกับกิจกรรมสุดพิเศษในงานฉลองเปิดสาขาใหม่ พบกันในวันศุกร์ที่ 2 ธันวาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 4 ธันวาคมนี้ เท่านั้น ร้าน Mr. DIY มีสินค้ามากมายกว่า 18,000 รายการ ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน อุปกรณ์เสริมในรถยนต์ อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน และอื่นๆอีกมากมาย แน่นอนว่ารับประกันราคาถูกเสมอ ที่ Mr. DIY มากกว่า 500 สาขา ทุกทิศทั่วไทย ใกล้บ้านคุณ